ฝากกดติดตามช่องนี้
สวัสดีครับเปิดเปิดช่องเปิดคลิปแล้วครับ
ฝากกดติดตามต้อง ช่องตอนซ่า Channel ด้วยนะครับผม
ตอนชา Channel อ่ะ
มันมีคอยไปแล้ว
เฮ้ยเราเราลองกด
ฮัลโหลใครเป็นหัว
Caps Lock อ่ะลองกด Shift Lock อ่ะแล้วก็ลองเราเอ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 าหัวเราไปข้างนอกแล้วกดซูมดูอะแม่งเป็นรถ
ยอด
อืม
พ่วงนี่หว่า
ไม่ทุกคนใครเป็นหัวห้องเนี่ย
ยังไม่ตายเลย
ผมไม่ได้เป็นพี่
ผมผมผม
ไม่ได้เป็น
เลือก map เลือก map เลือกเลยเอา map อะไรก็ได้ไป
เลือกไหนวะ choose map ใช่ไหม
เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้
แบ็คคาเฟ่
map ให้อยู่
เอ้ยไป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 คุกไหมคุก
แต่ผมเหมือน
ได้หมด
ไอ้เฟ่เฟ่เฟ่
ไปเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกคุกแล้ว
กูกู
เจอคุกก็กดกด ready เลย
ตาตัวคน
กด ready แล้ว
กดไปเลยกดไปเลยกดเริ่มไปเลย
แต่พอตัว
start
มันจะอยู่
จริงแม่งตาดีที่หาย
start เอ้าใครบังอ่ะ
มาเลย ไปเลยเพื่อนเออ
พี่บ้า
กด start ละเอ้ากดไม่ได้อ่ะ
รอรอสักแป๊บเดี๋ยวมันจะพาไป
อุ้ย
อ้าวหายไปเลยวะ
เกมมาวะเนี่ยตัว พี ไม่เคยเห็น
ออกระยะ
ก็มันย่อมาจาก
พาสโมโซเบีย
Phasmophobia ไงมันเป็นเกมผีใน
ไม่รู้จักพี่
Steam
You arrived. Go check the whiteboard for any information that you might need.
มีหนังสือปราบผีอยู่ครับ
ทำไม
Make your guesses.
ไอ้เฟ่เฟ่เฟ่
ไม่อยู่
You should head into the van and you'll be
ฮะ
ไอ้เฟ่ดูไลฟ์กูไปนึงมีอะไรให้มึงดู
out.
อะไรอะหน้าดำหน้ามึงดำจังวะ
มันแก้ เนี่ยไอ้อะไรมันแก้ให้กูดูไลฟ์กู
เฟชงกาแฟ
เอานี่มันแมปมาแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
แบบ
ดู
ไม้ตอนมา
ไอ้เฟ่เฟ่
หน่อยคาเฟ่
เช็คอุณหภูมิก่อนเร็ว
มึงดูมึงไม่ไม่มึงดูไลฟ์กูก่อนดูไลฟ์กูไปนึงดูไลฟ์กูไปนึง
อะไรอะไร
ดูไอ้ดูในใน Discord กูหน่อยเร็วดู
เนี่ย
อ่ะ
มาหนึ่งดูก่อนดูอันนี้ก่อนมาหนึ่งอ่ะ
น่าคันมากเลย
กูจะแก้ยังไงวะกูจะแก้ยังไงมันไม่เต็มมันไม่เต็มจอนะกูจะแก้ยังไง
ทำไม่เป็นว่ะไม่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 มึงควรเปลี่ยนจาก video capture เป็น
แบมไม่แบมเปิดรายการก่อนรายการอวดผี
แต้มแต้มหมวกก็ จะ
game capture เว้ย
ออกมาก่อนพี่แบม
ยังไงเดี๋ยวทำไงทำไง
กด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 บวกก่อนกดบวกก่อน
อยู่เดียวเลย
อันนี้ใช่ไหม
เออ
สวัสดีครับอยู่กับ
แล้วกด
แล้วไง
รายการ คนอวดผี
game capture อ่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่างเออนั่นแหละ
เอ้ย
แต้มบวก
แล้วก็อันไหน
แล้วกดโอเคโอเคโอเคกดโอเคไปเลย
อ่าแล้วไง
เปิดไฟแป๊บนึง
แล้วกดอันอันอันนั้นแหละอันนั้นเมื่อกี้เนี่ยเออ
เออเปิดไฟ
แล้วก็กดกด Windows เออนั่นแหละอันนั้นอันนั้นแหละ
คุกน่ากลัวว่ะพี่พี่มาเร็ว
แล้วไง
เออแล้วกด Windows กดตรงนั้นแหละกดตรงนั้นแหละอันที่สองอ่ะเอออันนั้นแหละอันนั้นแหละกดเลยกดเลยเออแล้วก็กดเลือกอัน
เฮ้ย เฮ้ย ผีอยู่ตรงนี้ผีอยู่ตรงนี้
Roblox กดโอเค
ผีตรงนี้
ผีอะไรอ่ะ ผีนักโทษเหรอ
ออกมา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 
โอเค โอเคคือละ
เออ
ดูได้
<coughs> thank you
ใครดันเรา
นี่ผีผีอยู่ห้องนี้ผีอยู่ห้องนี้ผีอยู่ห้องนี้
Start recording ครับผมสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับผม
ห้องนี้เลย มันติดลบอ่ะใครก็ได้ไปเอากางเขนให้หน่อย
ผมไปเอามา
อุ้ยโดนัทโดนัทแดก
อย่าเพิ่งเด็ก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่น
โดนัทอย่าเพิ่งเด็ก
Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า
เดี๋ยวพี่แบมโดนัทมันคือกระดูกใช่ไหม
map อะไรวะ
โดนัทมันคือยาใช่ไหมพี่
<laughs> map อะไรวะ
พาร์โนโฟเบีย
map แบบที่ว่า Phasmophobia นะครับ
เอ้ยเช็คอุณหภูมิก่อนเร็ว
ผม มาเรามาเล่นกันเลย
โอ้
เช็ค
อันนึงเลย
ไม่ต้องเช็ค
อุณหภูมิก่อน
พี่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 แป๊บนึงผมขอถ่าย
แล้ว
อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศาโอ้ยเชี่ยมึงเป็นไข้อะไรอย่างนั้นน่ะ
คลิปก่อน พี่ผมขอถ่ายคลิปก่อนพี่เฟ่
ไปเราไปเล่นกันเลยนะครับ
อยู่กับ
พี่แบมเช็ค
ความ
รายการ
อุณหภูมิก่อน
หลอนจะเป็น
เอฟ อี Channel ครับ
พี่เช็คอุณหภูมิก่อน
ความหลอนจะเป็นไง
เอ้ยน้องน้องใจกันพูดกันน้องเอ้ยถ่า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 ยภาพกันถ่ายภาพเก็บเก็บวิดีโอไป
ความหลงจะเป็นไงรอไปดูเลย
เอฟ พี Channel
ครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมาอ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เร็วเปิดไฟเปิดไฟใครมีไฟฉายบ้าง
ผมมีผมมี
สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้เรากำลังจะไปที่คุก
โอเคครับ
ไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งไอ้เฟ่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 ผีตรงนั้นไอ้เฟ่ผีตรงนั้น
นะครับผม คุกเรือนจำฮะ อีกแล้วเหรอ
เออผี
กูกูไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนั้นเลย
ไปแล้วเสียงแม่งมา
วางไม้กางเขนกัน
กางเขนวางอะ
มาเลยกูมีเครื่องเช็คอุณหภูมิไว้กูจะฟาดหน้ามึงอยู่ไหนวะเฮ้ยอย่าดันกูใครวะ
ถ้ากางเขนหาย
มามาเรามาเก็บภาพกันนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไป
เข้าไปครับผมพี่แบม
เนี่ยมันติดลบเนี่ย
เอ้ย
อ่ะ
เนี่ยมันติดลบตรงเนี้ยห้องนี้อะไรติดลบ
เดิมเดิม
ใครจะคุย
เป็นลบสององศา
ผี อีหยัง
รอยเท้าที่ตันหมดแล้ว
ไปด้านในไหม
ฮะ
ไปครับ
แบมจิตสัมผัส
ไหวไหม
แบมแบมแบมยานทิพย์
ไหวไหมแบม
แบมจิตสัมผัส
แบมยานทิพย์พี่พี่พี่อยากเฟ่จิตสัมผัส
เดี๋ยว พวก พวกแกจะเข้าไปทำพลือนี่ผีมันอยู่ตรงนี้นี่
แบมดูในช่องแชทดิ
เหี้ยแล้วกูไปแล้ว
เอ้าใครจะมาดูวะ
ผีมันพวกแกก็ไปเอาของมาสิไปเอาของมาสิคะ
พี่แบมบัง ผมไม่มีอะพี่มันเก็บไม่ได้อะ
เดี๋ยว
โอ้ถ่ายละกันต่อดีกว่าว่ะ
มันเต็มแล้วมันเต็มแล้วไงไปยังไปยัง
อืม
มันเต็มสี่เหรอ
ไม่ถูก ใช่มันเต็มสี่
ผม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 บีบได้นะ
โดนัท
ขอดู
โดนัทเอานั้นมาทำอะไรได้พี่แดกแดก
ผมหยิบได้
เยี่ยม
เฉยๆเหรอ
ผมหยิบมาแล้วผมหยิบมาแล้ว
โดนัทมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินนะเพราะว่าโดนัทมันไอ้นี้ถ้าสมมติ
ฟังฟังกูนะฟังกูฟังกู
พี่เฟ่หยิบ
ค่าสติ
โดนนั่นอะ
ไปแล้ว
เรามัน
เวลาไอ้เวลาไอ้ค่าสมองมันลดอะถ้ามันเหลือน้อยอะให้เราแดกเลย
ต้องกินโดนัท
มันจะเพิ่มมันจะเพิ่มไอ้ค่าสมองเปอร์เซ็นต์อะ
มันคือค่าสติใช่พี่
เอ้ยผมมีไม้กางเขนนะพี่ทำไมอ่ะ
ใช้ไปแล้วจะใช้เหรอ
อ้าว แม่ง
วัดอุณหภูมิกันเร็ววัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ
โอ้ยไม่เลิกเนาะพี่ตอนพี่พี่ก็ไม่เลิกเนาะ
เกี่ยวกูออกไม่ได้ แม่งโคตรวุ่นวายเลยได้แมปผี
เอ้ยไฟฉายอยู่ไหนวะอยากได้ไฟฉาย
พี่พี่สมาธิ สมาธิดีกว่า
มีตะเกียงเว้ยสายกูมีตะเกียงเว้ยกูไม่แคร์เว้ยมีตะเกียง
อี เอ็ม เอฟเร็วห้า
ตะเกียงกูก็มีไอ้หนุ่ม
เราต้องคุย ผีอะชื่อที่อะไรวะยังไม่รู้เลยผีชื่อที่อะไร
ไปไปไป อ๋อเบล
กุชชี่เบล
ไอ้เฟตัวเปิดครับไอ้เฟตัวเปิด
ไปครับไปครับ
ไปไปกันดีกว่าพี่ไม่ต้องกลัวหรอกพงผีอะ
ไปครับคุณแบมจิตสัมผัสต้องมาพร้อมกับผมอุ้ย เฮีย
<laughs>
รอมาด้วยเอ้ย
ไปครับไปครับ
เนี่ยชื่อผี
เดี๋ยวผมนำเอง
<coughs> โตงมาโตงโตงมาโตงมา
ไปครับไปครับ
มากลัวอะไรเล่า
มามา
ร่อนมาดิ
อุ้ย พี่แอมปะ
ร่อนมาดิ
พี่แอมพิมพ์อะไรอ่ะพี่แอมพิมพ์อะไร
แบมจิตสัมผัสแบมจิตสัมผัสแบมจิตสัมผัสช่วยผมด้วย
แบมยานทิพย์แบมยานทิพย์
อะไร อะไรวะ
กล้องวิดีโอทำเฮียได้วะเนี่ย
สวัสดีครับผม
เออมัน
เฮ้ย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 
ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี
ข่าวไทยรัฐทีวีนะครับผมมีข่าวด่วนจากคุกเรือนจำบานที่ประเทศไทยนะครับ
เรือนจำบ้าน
อ่านด้วยเออเฮีย โอเคผีเขียนผีเขียนออกมา
เอ้ยกดไวติ้งเหรอ
ออกมาไอ้เหี้ยออกมา
อืม
เรามาเก็บภาพกันนะครับผมเรามาเก็บภาพกันครับ
สปี
ไอ้ โต้โต้เปิดประตูโต้เปิดประตูเปิดประตูอย่าปิดไอ้สัตว์อย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด
Spirit Box
ออกมา
ไม่ไม่ สิ ผีมันเขียนเขาเรียกว่าอะไรวะ
ลีฟ ลีฟ
บอกบอกผีออกมาแต่บอกตัวว่าออกไป
ได้ได้ได้ มันบอกให้ออกไปอ่ะ
มันบอกว่าอะไร
เฮ้ย
มันมันบอกว่า
ออกไป
love
เลิ
นั่น
love
ฟอะไรพี่ละเลยลีฟ
น่ะนั่นน่ะเอาปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดตรงนั้นน่ะระวังโดนฆ่า
มันบอกมันบอกว่า love รีบรีบรีบได้ได้หนีไอ้เหี้ยได้
Love what the fuck
เห รอ
Let you did love เลยปะล่ะ
มันมี summon กับไอตัวนี้ไอตัวที่ตัวเคียอะไรวะ สปิริต
สปิริต
มี summon กับสปิริตอะ
ตูปิด
ลูกบิด
สดุย
ถ้า summon summon นั้นกูเอาอีกา แดกไหม อ่ะเอาแดกไหมแดกไหม
อันนี้คืออะไรพี่
ถ้ามันแดก ฮะ
น้ำมันมวย
น้ำมันมวยอีกแล้วเหรอ น้ำมันมวยทาขา
ไอ้
น้ำมันหมาทา
ไอสัตว์
เป็นไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาปิดไฟ
เฮ้ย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 อะไรวะ
นกนกไอ้สัตว์นกไอ้เหี้ย
ที่ไปคนเดียวไปอ่ะ ไปคนเดียวปิดไฟอ่ะ
ใครปิดไฟ
พี่ใคร
ปิด
ไอ้ต้อปิด
มีตะเกียงเหลืองบ้าง
ไฟมัน
ไฟไหมต้อ
ตะเกียงเหลืองผมขอตะเกียง
ผี
ไม่ได้ปิดไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เข้าผีมันปิดไอ้เหี้ย
เหลือง
ไหนไปดูให้
ตะเกียงเหลืองเอา
ปิด
อุ้ยไอ้
จากไหนวะ
ปิดระวังตายระวังตาย
เหี้ยอุ้ยอุ้ย
ตะเกียงเหลืองจากไหนอะตะเกียงไฟสีเหลืองอะ
ระวังตายระวังตาย ไม่บอกนะ ไม้กางเขนมีอีกไหมใครเอาไม้กางเขนไปวะ
พัดลมมันดังไปวะ
ไอ้เฟ่มันเอาไป
ไม่มี
เอา
เราต้องวางเราต้องวางอีกาไว้ถ้าวางอีกาถ้ามันฆ่าก็นั่นแหละ
พี่ทิ้งของยังไงวะ
เอาเอาสมุดไปให้มันเขียนใหม่เอาสมุดไปให้มันเขียนใหม่
ร้อย เขียนแล้วเขียนแล้วมันเขียนแล้วมันเขียนแล้ว
มันเขียนแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยอีการ้อง
มันบอกว่า love someone
เฮ้ยอีการ้อง
พี่แบมเข้ามาดิพี่
โอเคโอเค summon summon ผีไอ้มันเป็น summon summon
เอาเฮ้ยเหี้ย
Where are
แซลมอน
summon
you
แซลมอนเห รอ
summon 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 ไม่ได้
แซลมอน
พี่มันมีนี่กันสปิริตเนี่ย
ไม่ใช่ salmon summon
<laughs>
ไปไปไป
เครื่องคุยผีอะ
มัน
สงสัยเหี้ยนี่หิว
มาดมมาดม
ได้เลยพี่ผมอยากกิน
โต้โต้ก่อน
ทิ้งของไงวะ
เออ
อ่าทุกคนหยุดทุกคนหยุดก่อนขึ้นรถวัดอุณหภูมิก่อนมานี่มานี่
พี่แบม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 
หยุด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 
วัดอุณหภูมิ
พี่แบม
ยี่
ไอ้ใส่แมสด้วยเฮ้ย
ยี่ ยี่ยี่สองจุดเจ็ดเออไปไอคนหนึ่ง
พี่แบมทิ้งของไงอะทิ้งของยังไงอะ
ไอคนหนึ่งมาคนหนึ่งเท่าไหร่ คนหนึ่ง อยู่นิ่งอยู่นิ่ง ยี่สิบเอ็ดเอ้ย
มันวะ
ยี่สิบ
เฮ้ยห้าสิบเฮ้ยห้าสิบ
ยี่สิบสองจุดแปดอ่ะ
ห้าสิบ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง
ปรากฏว่าคนตรวจเป็นโควิดไอ้เหี้ย
อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งติดลบสิบสี่องศาโอเค
เอากูต่อยแม่งเลย
ตาย
เอาอีกา
เอ้
แล้ว
กลับบ้านด้วย
ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอาเอาอีกากลับบ้านด้วยปิดประตู เขามาเอาเอาอีกากลับบ้านด้วย
คืออะไรแล้ว
ฝากตัวรับใช้นาย
เอาเป็นอีกาไงเข้าใจไหมอีกาอีตัวนี้
กา กา กา
เออโอเคโอเคเอาไป
กาเตะ
แอคนักเหรอวะ
เออเออ เอาเคลียร์เคลียร์เฟ่เฟ่เฟ่ไปเตะมันทำไมเฟ่
กา
อยู่อยู่นิ่งแล้วแอคเหรอ
กา อะไรมีแค่นี้เหรอเนี่ย
แอคมาก
เปลี่ยนเปลี่ยนเกม
ใช่
มึงเล่น
ประเด็น
ไหมพี่
คนเดียวไหมอ่ะ
คือ ประเด็นคือเกมผีนี่
เดมอน
กูกูมาเล่นคนเดียวไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นด้วยกูมาเล่นคนเดียวโอเค ไอ้คนนี้ถือของอะไรตรวจตรวจโควิดโควิดอะไรไม่รู้ถือให้มันนี่
เอาแมปอะไรโรงเรียนไหมโรงเรียนไหม
โรงเรียนเนาะได้หมดแต่แต่พี่ขอซื้อของก่อน
กด ready เลย
เล่นเกมอะไรโอริโอโฟเบีย
เออใช่โอ้ทุย
เอาเฮ้ย
มาริโอโฟเบีย
มาริโอโฟเบีย
เกมใหม่
เอออย่าสแปมดิ
confirm
เอา
พี่แบงค์ไม่กดอ่ะเออ
กด ready เป็นรูปเมาส์เลยนะ
พี่ซื้อของอยู่ไงเข้าใจไหมตังกูซื้อ
ขอสั่งกาแฟ ขอสั่งกาแฟหน่อยครับ
กดแม่งกดเลยกดเลยกดเลย
Black Coffee
กดเลยกดเลย
เอา Black Coffee
แทนจงกาแฟ ในแบ็ค
ไอเฟ่
ขอบคุณครับ
คาเฟ่
อะไร
ไอเฟ่อยากได้ยศในดิสนี้ไหม
อยาก
พี่ต้นไอเฟ่อยากได้ยศในดิสเนี้ย
จัดไป
จัดไป
ยศคนโดนแบน
อ้าว
โอ้โห
เออเดี๋ยว
ยกคนโดนแบน
เฮ้ย
อย่าให้เลยดีกว่าแบนไปเลยพี่
เดี๋ยวแบนพี่กูทำไม
ยศคนโดนแบน
เดี๋ยวกูจะแบนคนแรก นะ
You've arrived.
แป๊บนึงนะ พี่ผมอัดคลิปมาสิบนาทีแล้วเนี่ย
Go check the whiteboard for any information that you might need.
อะไรวะเนี่ย
แปด
Once everybody's done and made their guesses,
อุ้ย
แบบ
โอ้ยฝนตก
เชี่ย
everybody should head into the van.
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ผี
ความ
โอ้ย
เชื่ออะไรวะ
หลอนระดับ
เช็คอุณหภูมิดิ
ใจเย็นเขาไปเช็คผีอันนี้มาเช็คคนหาป้าหมอ วะ
อุ้ยเชี่ยหลอนจริงหลอนจริงหลอนจริงเชี่ยหลอนจริง
พี่เอาไฟเอาตะเกียงยังไงวะตะเกียงยังไงวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ผีคนนี้นามสกุลเหมือนคนเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นญาติเดียวกัน
ญาติด้วยเหรอวะ
อีรูอีรู
โอ้ยเชี่ยแบบว่า
มันเป็นญาติเดียวกัน เพราะว่า
อีวีหรือเปล่า
นามสกุลมันเหมือนกันนะจำนาม
เอาตะเกียงยังไงอะโหลเอาตะเกียงยังไง
ฝันตกมือเฟรมเลยตกเลยอะ
ตอนตอน
นามสกุลลิ้มเจริญปะ
ใช่ใช่ผีผีตัวนั้นโหดโหดร้ายมากเลยจะข่มขืน
ตอน ตอนตอน ตอน
อืม
มัน
เอาตะเกียง
ฮะ
ชอบข่มขืนคน
ตรงไหนอะตะเกียง
จะข่มขืนเลยเหรอ โอ้สุดยอด
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาร์ตไม่ใช่
ตะเกียงเอาตรงไหนอะ
อ๋อ
ไปบำน
เฮ้ยฟังก่อนเอาตะเกียงตรงไหนอะ
ไฟไหมมีไฟไหม
จำไว้พี่เบลจะเป็นคนตัวเปิด
ฮัลโหลเอาตะเกียงตรงไหน
ำสวย
เฮ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เข้ามาไฟตรงนี้มันก็เปิดเลยอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวเฟ่เดินเข้าไปดิเฟ่
ใช่
มันมีพลังงานบางอย่าง
เดินเข้าไปเลย
อะไรวะเนี่ย
แล้วมึงจะเปิด
เออ
ไฟ
แล้วมึงจะปิดไฟทำเหี้ยไง
ไฟเปิดเอออย่าเปิดเปิดอย่าเปิดไฟปิดไฟดีแม่งอย่าไฟขาดเลย
ไฟขาด เอ้ยปิดไฟก่อนเร็ว เออ
เอออย่า
อ๋อ
จะปิดทำเหี้ยอย่าปิดดิเฟ่
ปิด
เอากูเปิดเหรอไม่ใช่เหรอ
เอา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  เปิด
เฮ้ยเสียงเสียงบนล็อก
เอ้ย
อ่ะเปิด
เกอร์
แน่แน่แน่ไอสัตว์แน่
เปิดเปิดเปิดแล้วเปิด เอ้ยทำไมทำไมทำไมมีเสียงล็อกเกอร์วะ
ห้องไหนวะ ห้องไหนวะ
เสียงบนล็อกเกอร์เว้ย
ล็อกเกอร์ เสียงล็อกเกอร์พี่วางวางไม่ไกลแขน
เอ้ยเฮ้ยดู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 ป้ายนี่ดูป้ายนี่ดูป้ายนี่
ไปนึงประตูมันเปิดทางไหนช่วยดูหน่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงเปิดประตู
เฮ้ยเยี่ยมไม้กางเขนลอยเฮ้ย
พี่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 ถือพี่ถือเออ
เฮ้ย ไม่
อ๋อ
ผีผีห้องเฮ้ยผีอยู่แถวนี้เปล่าวะกูวางไม้กางเขนก่อนละ
ถึงนะ อุ้ย
อืมดัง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 ผีล่ะผีล่ะผีผีมันล่ะผีโอ้ยผีผี
โอ้ย
ผีแล้ววะ
พี่แบมพี่แบมพี่แบม
ไม่รู้อะ
พี่แบม
เฮ้ย
คนสาม
ฮัลโหลพี่แบมมันเอานี่ยังไงอะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาตะเกียงอะตะเกียงที่พี่ถืออยู่อะ
อะไรอ่ะ ตะเกียงอ๋อตะเกียงหมดแล้วมีพี่ซื้อมาแค่เดียวไง เอ๊ะ
อ๋อ
มันคือเครื่องอะไรเครื่องตรวจจับพลังงานเหรอ
เออซื้อมา ใช่มันเป็นเครื่อง พลังงานถ้าผีจะมาหาเรามันจะขึ้นแบบนี้มาให้อะ
พลังงานที่ไม่ที่ไม่เห็น ที่มองที่มันมองไม่เห็น แล้วห้องมืดชิบหาย เอาเลยลูก เช็คเช็คเช็ค
ไปนำผมนำเอง
ยังไง
ลงอาหารครับลงอาหารอุ้ย
ไม่กางเขนจำแค่นั้นแหละ อย่าบอกแล้วโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเสียงเสียงเปิดล็อกเกอร์ไอ้ไหม
เสียงเสียงเปิดเสียงเปิดประตู
กูอยู่กับพี่แบมดีที่สุดแหละไม่
อะไรอะป๊อตเห
เอา
อุ้ยเชี่ยม
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วของ
ไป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 
พวกแกแถวนี้ได้เพราะว่า
เฮ้ยเสียงเสียงเมื่อกี้เสียงอะไรวะเมื่อกี้เสียงใครร้องวะ
วางไว้แล้ว มันเปิดมันเปิด
ไม่ไม่ได้ร้อง
โอ้โห
เชียร์พี่มันไปหมดแล้วเราด้วยพี่อุ้ย
ไม่ไหวว่ะ
โอ้ยพี่ทิ้งผมเหรอ
มามาที่มา
เก็บได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
ไหน พวกแกอยู่แถวนั้นได้เพราะมัน
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นไฟฉายดีกว่า
มันมาไม่ได้
ใช่ไงโอ้ว่าจะเก็บเก็บไอ้เลือดเก็บอะไรตรงนั้นไอ้เหี้ยอืม
เฮ้ย
มันดังอ่ะ
อย่างฮาเลยเหี้ยว่าเก็บโอ้อุตส่าห์
เสียงล็อกเกอร์
วันนี้เสียงเปิดล็อกเกอร์วะเปิด
วิ่งมา
พี่เฟ่พี่เฟ่พี่เฟ่
ประตูอะ
พี่เฟ่
ดังไอ้เป้ปิดไฟดิ
พี่เฟ่
ปิดไฟตรงนี้ปิดไฟตรงนี้ปิดไฟตรงนี้
ปิดนี้ปิดนี้
ปั่นเดียวตัวเนี้ย
ไฟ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 
ไปเลยไปเลยต้อไปเลยไปเลยต้อไปเลยเออ
พี่เฟ่พี่เฟ่ พี่เฟ่พี่เฟ่
เดี๋ยว ไอ้เฟ่เฟ่เฟ่
ครับพี่
ไอ อี เอ็ม เอส เอาอันเมื่อกี้มาหน่อยไอที่ตรวจตรวจจับพลังงานผีมาหน่อย
เฮ้ย
อันนี้เหรอ
เออเอามามามา
ให้ยังไงอ่ะ
ยิงเกาะแตกเลยเหี้ย
เดี๋ยว
พี่เฟ่พี่เฟ่
หมด หมดแม็กอะ
เดี๋ยวจะดูหน่อย
ทิ้งของยังไงอะทิ้งของยังไง
อ้าว อะ
ยิงหมดแม็กอะเออ
ทำไมตอนเข้ามากูเห็นมีต้นมี
ทิ้ง
เหี้ย
ต้นกับแบบ
ของยังไงอะพี่
มา
ที่ตอนเข้ามามีเป็นร้อยเลย
พี่พี่เฟ่
ครับผม
ทิ้งของยังไง
ฮะ
ทิ้งของยังไง
อะไรนี่ของไงคือ
ประเด็นก็คือ
อะกดทิ้งของยังไง
ตรงตรงนี้มัน
ตัวขวด
ทิ้งของกดลบ
ประมาณสี่
กด delete อ่ะ
ที่ว่า
backspace อะนะ
ตัวล่อ skill
เล่นอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
อุ้ย
แบบผี
Phasmophobia ใน Roblox
นี่ไงผีห้องนี้ผีห้องนี้
พาราโนโฟเบีย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่นี่ห้องนี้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 
ไปได้ไงวะน่ะห้องนั้น
ไอ้ต้นไอ้ต้นเล่นอยู่ปะวะไอ้ต้นเล่นอยู่ปะ
มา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 
อ๋อดี
ผีผีชื่ออะไร
กูไม่เล่นแล้ว
ผีมันชื่ออะไรสักอย่างใน
เล่นอะไรดีวะ
ผี
เนี่ย
สลา
จะชื่อลิซ่า
ที่ไปอยู่
salamander salamander
สำหรับเป็นเธออันนี้เปล่าวะ
ต้น
ผีซาลาเมนเดอร์ชื่ออะไรวะ
อยากอยากเล่นเจลเบรกว่ะไอ้เหี้ย
water monitor พี่ water monitor
ที่ที่อะไรที่ถาม
กูก็อยากเล่น
อ๋อไม่
แต่เรา
อยู่
มันจะมี
เล่นได้ปะ
ชื่อเฮีย
แท็กซี่เป็นไง ไอ้ไม่อย่างข้างบนไงไม่ใช่หรอ
water monitor
อืม
ไอ้ต้นแบบเล่นได้ปะ
มันดังแค่สาม
มันต้องอยู่แถวนี้ในผีอ่ะ
เออไม่หรอกมันช่วยไงหมายถึงว่ามันจะช่วย
ไม่มันอยู่ห้องนู้นห้องนู้นอ่ะห้องทางนู้นอ่ะ
ช่วยไม่ได้
อะไรไปเลย
ห้องที่ไฟมันเปิดทางนู้นอ่ะ
กู กูมาตุ๋ย กูมาตุ๋ย
เบาเสียง
อะไรนะ
ไปด้านในอะโหลไปด้านในไปด้านใน
ลากลากไปด้วย
ไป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 ขอเบาเสียงก่อน
อย่าอย่าไปกลัว
หาตัวข้างขวาเลย
เออ ไม่หรอกไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่ต้องออกก่อน
มีกูกับน้องอยู่สองคนที่กล้าเข้ามาใช่ไหม
ต้นมาดิ
ฮัลโหลอย่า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 เข้าไปผีมันอยู่ผีไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ต้น ไอแบบเล่นได้ปะเดี๋ยวเบรก
ไม่รู้
ออกไปเกินเพื่อน
ผีไม่ได้อยู่ห้องนั้นออกมา
ดูที่นึง
ให้ผีเขียนเหรอ
ผี
มันไม่ได้เปล่า
นี่ผีมันอยู่ห้องนี้ห้องทางตรงเลย
กูลองหาดูก่อน
เราไปลงในเลย
มัน
อ้
ได้
ไป
าเล่น
ไหมข้างใน
ไปทางเนี้ยเนี่ยเนี่ย ใครมีไฟฉาย
ข้างไหนอะ
เปิดนำกูมาดิ
ไออ้วน
ไปไปไป
อะไร
ไอต้นถามว่าเล่นได้ไหม
เล่นได้ไหมเจอเบรกกับแบบ
ไม่รู้อ่ะน่าจะได้แหละแต่มัน
ลองดูมั้ย
แปลกๆอ่ะเนี่ยผีห้องนี้
แอร์หาตัวคนน้อยดิ
ไปยังไงวะ
นี่กูไปอาบน้ำตั้งนานมึงยังไม่ลองกันอีกเหรอ
อย่า อย่าอย่าอย่าไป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 ผีมันอยู่ห้องนี้
ไม่เห็นได้ไง
ก็ไฟห้องมาเปิดอยู่เห็นปะ
พี่รู้ได้ไง
เออมีปืนยัง
คือ
ไอแบบเปิด อี เอสพี
คือไม่มีใครไปเปิดไงเห็นไหม
อ๋อ
ผีมันจะเปิด
ไอแบบเปิดอี เอส พี อี เอส พี
อะไรอีก ผีผี
เสียงอะไรวะ
อี เอส พี
ไม่เคยใช้โปรดีนะคู่คู่
แน่นอนเชื่อ
ไม่เคย
โอ้โห
เฮ้ย
จะบริจาค อี เอส พี อย่างนั้นสินะโอ้โห
ทำไมเสียงเปิดประตูมันหลายครั้งอะวะ
ไปเก็บก่อนนะ
ผีมันชอบเปิด
ไอ้เหี้ยตรง
อยู่ตรงนี้หรอ
เฮ้ยมันมันไอตัวมันไอ
นี้ก็มี
ผีมันชอบคนหล่อ
ตัวแก๊ส
อาหาตัวคนน้อยเลย
ไอตัวแก๊ส
กำลัง
ตรงนี้มันไปไม่ได้แล้ว
กูยังหาเกมเจอเบรกไม่เจอเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้แล้ว
ก็อยากเก็บ
มันอยู่ห้องนี้
เจอแมซิตี้
เก็บ
แต่เรา ถ้าเราเข้าไปเราต้องเอาของไป
โอ้ย
มีอยู่ลูกนึงมี
โอเค
ไอ้ต้น
กูรู้ละห้องไหน
Poison Roleplay อาร์
บวกเลยก็ได้ไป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 
พี เศษวิว
เนี่ย
ไปอยู่ไปอยู่ใจเย็น
เนี่ยห้องนี้
ไปไปไปเข้าไปดีกว่าปะ
ใจเย็น
เข้าไปเถอะไม่ต้องกลัว
ไป เราต้องเข้าไป
พี่แบมน
ช่วยคนช่วยเออได้คนของกันนะ
เดี๋ยวไปเก็บของนะ
ของกันนะ
อ๋อเจอแล้วเจอเบรก
แบมนำไป
เดี๋ยวกูเข้าไปเปิดเลยเอาปะล่ะกูเข้าไปเปิดเลย
เหี้ยเจอเบรกคนเล่นอยู่สี่หมื่น
ไปไปไป
ขวา
ำพี่แบมมีดาบอยู่พี่พี่เอาดาบฟันดิ
ไปเปิดตาม
อ้าเหรอ
อันนี้กูพูด
เก็บเก็บ
ผม
จากใจนะ
ก่อนเก็บก่อนแน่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 ขวา
พูดเล่นพี่
นี่พูดจากใจนะกูอยากถามว่าไอ้เกมเนี่ย
เข้าขวาเข้าซ้ายซ้ายซ้ายมันมาซ้าย
ใน Steam ที่มันสนุกนะแต่ใน Roblox มันสนุกตรงไหนวะอยากรู้ แค่หาชื่อผีแค่เนี้ย
เกมอะไร
เฟ่เฟ่อย่าเพิ่งไปเฟ่อย่าเพิ่งไปเฟ่อย่าเพิ่งไป
ไม่รู้
ไอ้ Phasmophobia เนี่ย
ให้ ให้เอากางกางเขนไปก่อน
เออหมุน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 
แค่หาชื่อผีแค่นี้
เกมเกมผี
มันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าเล่น
ระเบิดระเบิด
น่าท้าหรอก
อ๋อผมเก็บแม่เก็บไม่ได้
กูไม่รู้แต่กูเกมเกมผี
แกของเต็มบาเฟ่
แอปมันลุกตุ๊ด
อ่ะเก็บละ
โอเค
กูปาระเบิดไปแล้ว
เอานี่กูเพื่อนมึงนะแต่
แล้วก็นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูปาระเบิดไปแล้วกูปาระเบิด
วางเฟ่วางวาง
กูไม่ได้กลัวกูแค่ไม่ชอบเล่น
มาแล้วเหรอ
อะ
เมียว
อะไรอ่ะ
วางเอาวางไว้เอาวางไว้เอาวาง
แอดขี้กลัวแอดตุ๊ดตุ๊ด
ให้ ให้คนนึงถือไอ้นี้หน่อยให้คนนึงถือ
โอ้ย
ตรงนั้นตรงนั้นไป
อะไรอะเครื่องเช็คอุณหภูมิไม่ใช่
ไม่ได้เพื่อนมึงออกมาก่อนเลย
เอาเอาของ
ใช่ค่ะ
เก็บ
อุ้ยเสียงเสียง
เก็บถือ
ที่จริงมันน่าจะเก็บไว้สแกนก่อน
เสียงเสียงมีเสียงนะ
เอาเก็บไหม
เก็บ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 ถือขึ้นมา
เอา ผมเก็บให้มา
พี่จะไปดูว่าอีเวนต์มันดัง
ผมเก็บให้ผมเก็บให้มา
เดี๋ยวเล่นดูเพื่อนก่อนเตอร์
อา
เดี๋ยวเพิ่งออกดูดูเพื่อนก่อน
เจเจ
ไอ้เหี้ยแบบมันเล่นไม่สนใจพี่น้องเลยว่า
ไม่ออกไม่ออก
เอาเก็บให้
ฮะ หนึ่ง
ตี
ว่าออก
พี่
แม่งเลย
ได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่ต้อง
ไม่กางเขน
อาการ
อาร์ตดักใส่หน้าแบบดิรอมันออก
หายไปแล้ว
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับ
เกมมากระทืบมันเลย
ไม่เห็นไงที่ยังเห็นอะไรเลย
ผมอยู่กับผม
ไม้กางเขนหน่อยกางเขนอยู่ไหนครับ
กูอยากให้มันเปิดประตูมิติได้
อยู่กับผมพี่อยู่กับผม
ครับ
ไว้ที่กูจะเอามือไปลากคอแบบออกมา
ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
ตัวเดียว
ปล่อยครับปล่อยครับผีมาแล้วครับปล่อยครับ
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
ฮะ
ปล่อยครับผีมาแล้วครับผีมันมาแล้วครับ
ตอนที่มึงไปอาบน้ำไอ้แบมบอกว่านามสกุลผีชื่อเหมือนมึง
ผีมันชื่ออะไรวะ
มันมีฟิชชิ่งอ่ะ
มันช่วยเจริญซับรีบเจริญ
เอ๊ะ
ไอ้นรก
ไอ้เหี้ยมีแซลมอนอีกแล้วอ่ะ ไม่นึงนะมันติดลบตรงนั้นอ่ะ
ว่าจะมีแบบต้นแบบมาจากกูก็ได้เพราะกูหล่อเกิน
อุ้ย
เฮียตกใจ
กูว่าแล้ว ว่าแล้วแบบไม่พูด
ต้องเอากล้องไปค่ะ
เดี๋ยวยังอัพ
อาจจะ
สี่หมื่นคนไม่ได้หาง่ายๆนะไอ้สัตว์นรก
มี ไอ้ไอ้เฟซกูตกใจหมดไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ
ต้น
แล้วทำไมคิงพี
ฟังฟัง
โอ้ยนี่ก็ดังยังรำคาญ
ชอยู่ดีคนลดเหลือเก้าพันเองวะ
เอามาเอามาเอา
เฮ้ยจริงๆอยู่ดีคนเล่นเหลือคนเล่นเก้าพันเอง
เอาผมเก็บไม้กางเขนนะพี่ไม้กางเขน
ไม่ต้อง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 
จากสามสี่หมื่นเหลือเก้าพัน what the fuck
ผีตรงแถวนี้ผีแถวนี้ผีแถวนี้
ตอนคืนไง คนเอาพวกคนอังกฤษไม่ค่อยเล่น
คนอังกฤษมันได้เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไอคนไทยเนี่ยดึกๆไม่ค่อยเล่น
เฮ้ย
ผีผีอยู่แถวนี้แถวนี้
ใครอยากตายนะ
ใครก็ได้ไปเอาอีกามาให้หน่อย
ต้นเอาจริงไหมกูเลื่อนมาตั้งนาน
ตายเป็นเลย
ไม่กล้าอยู่ไหน
ตีบาของกูเต็ม
กูถึงยี่สิบห้าเลย
คอมเต็ม
อีกาอยู่
อะไรนะ
อยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ
กูเลื่อนมาตั้งนานกูเพิ่งถึงแค่ยี่สิบห้าคน
เล่นโหลดเลยวะนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฟเฟเฟเอามาเฟเอามา
อะไรนะ
กูเลื่อนมาเป็นชาติเพิ่งถึงยี่สิบห้าคน
เดี๋ยว
เอาพี่ผมไปเอาอีกามาละ
เฮ้ย ไอ้เฮียลอยได้ไอ้เชี่ย
โหลดเลย
ไป
มีเดียวดานสิบคน
แต่เฉย
พี่จำไว้ได้ไงวะเนี่ยลอยได้
เฮ้ยเอาเอาอีกามาละ
ไอ้กูเราสองคนต้องเปิดต้องเปิดหน้าพวกเฮียที่เล่นเกมผีเนี่ย
เอาอีกามาทำไมอุ้ย
เออ
พูดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
เอาไหม
ๆตายเลย
แจมผ่านมาหันหลังมา
เอาไหม
เออ
เปิดกูตาม
ไปกา
อ่ะ
เออ
อีกามา
อ่ะ
ไปไป
เอา
อ่ะดรอปละ
ไปแม่งเลยไหมชื่อฟงชื่อเป้เนี่ย
ครับพี่
เออ
ไม่ได้เฟียเฮียเลยอ่ะถามว่าไม่มีอะไรไม่มีใครด่าไม่มีเล่นเกมต่อไปเล่นเกมต่อไปสู้
ว่าง
เสียงใครขำวะ
ชื่อบงชื่อแบมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีคอยกูทั้งนั้นเลย
เอา
อ้า
ตัวลูกด้วนอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมชอบพี่
กูงงไม่เชื่อ
ก็ เสียงให้ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใคร
โอ้ย โอ้ย
มันต้องคุยกับผีอะใครใคร
ใครข
อ้าววันแขกมาหัวเทีย
ก็ได้ถามผีให้หน่อยดิ
เฮ้ยอีดอกคุยเขียนคุยกับกูดิไอ้สัตว์
ละหาดโต
แต่ก่อนแกพออ่ะ
สีหน้าแกโน
ยิงแม่ง
ำก่อน
อีดอกคุยกับกูดิ
ไปไอ้ต้นขำไปไป
ผีมันมันมันไม่ออกล่าผีขี้อายเปล่าวะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงแถวเนี้ยแม่งติดลบไอ้สัตว์
พี่ต้น หัวหน้าหน่วยวานน้ำเงินมีสองคน
ไอ้ผีเหี้ยออกมาเออเออ
ดู
เออเขียนมาคนเขียน
อีคอยเล่น
เอาเครื่องคุยเนี่ย
ไอ้ผีเหี้ยคุยกับกูดิ
คนตีนเนี่ยไอ้แค่นี้อีคอย
คูยาคู
โอ้ยผีสยาคูมาว่ะ
แม่ไม่อยู่
เข้าไปมาเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดเลยนะเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดที่หน้าแม่งเลยสัตว์ไม่ไหวละ
ต้น กูรอดจากยี่สิบห้าแล้วเหลือยี่สิบ
อะไร
ไม่ต้องเปิดผีมันอยู่
สี่
แหม
แถวนี้แต่ไม่ออก
พี่
โอ้
มา
ไฟมึงเอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับครับไปไม่ไปละ
ไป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 
แสดงไม่กิน
ไปด้านบนพี่พี่เฟ่พี่เฟ่มา พี่เฟ่กล้าไหม
โอ้ไม่กู
เขาพูดนะคุยกับแฟนอยู่มันเล่นกับแฟนมันอยู่เจ้าดอกอ้วน
พี่เฟ่พี่เฟ่ใจเปล่า
กลัว
พี่ไปด้านบนไป
เช็คอุณหภูมิ
ได้ไหมนะ
ติดลบติดลบห้าสิบองศา
ไปไปบ้านกัน
ไปไปนำนำ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้น้องอิงมีแฟนด้วย
พี่แบมพี่แบมบางห้องอาจจะมีอุณหภูมิ
อายุละ
เย็นกว่านี้นะ
น้องมาได้เชื้อพี่มาแรง
มีใครเอาด้วยเหรออุ้ยไม่ใช่
ด้านบนอ่ะ
นั่นสิกูงงอยู่เหมือนกัน ไม่ไม่ใช่
เสียงอะไรวะ
มึงไม่ล่วงไว้เหี้ย
พวกแก พวกแกไปสำรวจก่อนก็ได้นะครับแต่แต่
หวยไม่โดน
อ๋อพวกแกโอเคโอเคไอเข้าใจแล้วไอเข้าใจแล้วอย่าอย่า
ระวังตานะอย่าพี่ได้ถามผี โอเค
ที่แบบอุ้ย
เฮียเฮียเฮีย
ปิดไฟปิดไฟเหี้ย
เฮ้ย
ผีล่าผีล่าผีล่า
แต่พวกมึงต้องออกเกมมาตามเซิร์ฟเดียวกับพวกกูมาไอ้เหี้ย
ผีล่าผีล่า ผีผีผีมันล่าผีผีมันล่า
มันเพิ่งยี่สิบสี่คนเองไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่กูปิดไฟเองเนี่ยแหละเหี้ย
ผีมันล่า
จะไม่ทนแล้ว
ตกใจเวนปิดไปด้วยเหรอ
ไอ้แบมอาร์ตอาร์ตไอ้แบมบอกทีได้ไอ้ตัวที่ล่องหนทะลุไอ้พื้นที่ได้ในอาวี
เออทำไม
เอายังมาเขียนดิเฮียชักช้าไอสัตว์
พี่กัดตายไหม อย่าเปิดปิดไฟอย่าไฟมันขาดอีชิบแม่
เดี๋ยวไฟดับ เอาผมไม่ได้ปิด
ไม่เป็นใครอะใครเปิดปิดอะ
ไอ้ตู้
ผมไม่รู้
เอ้ย
อะไร
อ่าไอ
มันดับเองเอ้ยมันดับเองเหรอ
ต้น กูหาจนคอมกูจะค้างแล้วเนี่ย
Where are you
มีควายอีกอะ
อ้าวพี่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 พูดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
มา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 
เอ้ยทำไมไฟมันดับอ่ะ
เหี้ยควันอะไรวะ
พี่ถามมาพี่ถามมา
อ๋อเขียนเอา
เหี้ยควันอะไรวะควันอะไรวะ
ใหญ่กูด่าดิ
โพสออฟ
เดี๋ยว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 ใจเย็น
อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ย
ไฟปิดไฟปิดไฟปิดไฟดีกว่า
ด่าแม่งโมโหควาย
เอ้ยมันจะเปิดปิดไฟทำไมวะ
แหลกกว่านี้
เออ เปิด
มันมีกระ
เดี๋ยว
มันมีกระดานผีปะใครก็ได้ไปดูให้หน่อยดิ
ไม่
ไปละ
ไม่มีไม่มี
ชาร์จอยู่นะ
ไม่ได้ถามมึงเป้เอ้ยไม่ได้ถามมึง
ชาร์จชาร์จชาร์จ
อุ้ยเจ้า
ไอ้
ชาร์จชาร์จ
อาร์ต
ชาร์จด้วยเสียบเสียบชาร์จ
เอเอลี
ติดติด
เนี่ยผีมาอยู่ตรงนี้แต่มันไม่ตอบไม่มันมัน เดี๋ยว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 
เออ
ไอไอไออันกล้อง กล้องสีเขียวมันไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวมันก็ตายเชื่อกูดิ
กล้องสีเขียวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไงอยู่ที่ผม
เดินป้อน
อุ้ย เกลียดเสียงอะไรวะ
เออ ไป
เสียงอะไรวะ
ไปผี
โห
ผีมันเล่นไฟผีมันเล่นไฟแล้วมันไม่ออกมาไอสัตว์ผีที่อะไรผีที่อะไรวะ
โคตรลิงเอ้ยเราอยู่ในลิงเนี่ย
ผีจูออน
ลงสวยเลย
ก็เปิดไฟดิพี่มันไม่ยากอะไร
ผีออฟออนผีออฟออน
มันเปิดไม่ได
เอาอย่าเปิดไม่ได้
้
ไฟแม่งตัดด้วยว่ะ
อะไรทำไม
ปิดไม่ได้อ่ะ
ปิด
ตอนนี้มีมี
ปิดไม่ได้
summon เอ้ย
หรือมีเจอ
ไม่ใช่ summon มีอันเนี้ยไอเชี่ย
แซลมอน
เอาง่ายคืออะไรวะ speed
สปีดดิฟ
ทุย เออสปีดทุย
คุยหลายรอบคุยหลายรอบวะ
กูจะตกลาวา
เดี๋ยวแม่งก็ตายแล้ว
เอ็นเอ็นมิชชั่นไหมพี่เอ็นมิชชั่นไหม
อันนี้คืออะไรอะพี่
ก็
สปิ
แหลก
ไม่ใช่ไอ้
นบุ๊ก คืออะไรอะ
spirit spirit book คือให้ผีเขียนไง
เฮ้ย
เอาเอามีนี่
ผีสปิริต ผีสปิริตก็มันมันก็ไม่เขียนนะ
พี่ดิที่มันอยู่เดดบายอะพี่ ไม่เล่นด้วยเลย
เออ
ใครใครมีไฟส่องให้กู ไฟ
อะไร
ผมมี
อ่านอยู่
อ๋อ
ไอ้ต้อมมาเลยดิ
เอ๊ะอ๋อไอ้เหี้ยแป๊บนึง
มากูดิต้อ
ผีผีมันไม่ให้พวกเราเปิดไฟอ่ะผีมันไม่ให้พวกเราเปิดไฟอะใคร
แป๊บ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 
ผีมาเล่นไฟอ่ะ
มีตะเกียงเอาไปวางตรงที่อันนั้นหน่อย
ขอโทษที
มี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 
ไอ้ต้อมี
พอดีต้นคอมค้างไปละ
ใจเย็นนะ
ตะเกียงวางตรงนี้หน่อย
ไอ้ต้น
ทำ
ตรง
เอา
เดา
ไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
คอมกันนะเพื่อนคอมมัน
ข้ามีข้า
พี่ยืนยืนยืน
ค้างไปละ
ตรง
ยืน
หาจนค้าง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงแถวนี้เลย
หยุด
ต้นเพื่อนรัก
เออ ไอ้แบบจะคุยกับผี
ข้ากำลัง
เฮ้ยเตะนกเอาเอาไอ้เหี้ยปิวเลยสัตว์
ข้ากำลังรีคอม
เอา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 อย่าเตะนกกันระวังตายกันนะเฮ้ย
นกกู นกตายนะ
Wait for me coming
เอาเอาเอาคำเอาอีกคนนึงเขาคัมมิ่ง
เอา
เอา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 
ตอนนี้
เอา
ไอ้เฟย
เยอะ ไปไปไป
คนเก็บพี่โทษโทษเอาวางไง
ไม่เอาก่อนเลย
อ่ะ
ผีไม่เหยียบหรอ
อย่าเปิดไฟไม่ได้
เดี๋ยวเขียนให้มา where are เฮ้ยเขียนละมาแล้ว
ผีเหยียบ มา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 
เขียน where เลย
เอ้ย summon summon อีกาตายไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าวตายได้ไง พี่รู้ได้ไงว่ามันตายอ่ะ
summon คือถ้าอีกาตายคือในในกรงในกรงจะหาย
นั่นกูเจอแล้วกูเจอแล้วมันอยู่หน้าไอ้เฟ่เลยอยู่หน้าไอ้เฟ่เลย
ไหนวะกูไปแล้วอีกูไม่อยู่แล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะผีล่องหนน่ะน่ะผีล่องหนน่ะ
ไหนวะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งกูกูไม่มั่นใจว่ะกูไม่
ไอเนี่ยเหรอ
นี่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 
มั่นใจว่ะ
เขียนไว้ดิพี่ summon
มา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 
summon อ่ะ
กูไม่มั่นใจว่ะกูกูไปดูอีกาอีกรอบหนึ่ง
summon ควาย
ทำไมวะ
เฮ้ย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 เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ใช่เฮีย summon ไปละกูไปละ
โอ้ยเยอะแม่
กางเขนไหนไปไปแล้วไปแล้ว
วิ่งวิ่ง วิ
วิ่งวิ่ง
่ง
เอาไปอยู่เอาไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
เขาวิ่งอะไรกันวะเนี่ย
เร็วไปแล้วมันเป็น summon มันเป็นผีที่
อันนี้แหละ
แซลมอนชา
ไล่
คู่มือดูเอลไม่ใช่ไม่ใช่
เลนจ์
เนอะ
ไปเด้อไม่ต้องขึ้นมานะกูไปแล้วเด้อ
ไปทวน
เราด้วย
มาเร็วมาเร็วมันไอ้ไม้กางเขนมันหายแล้ว
อาจจะยังเพื่อน
กูหาจนคอมกูดับไปแล้วเนี่ยเฮีย
ไปทูวันแมนโชว์
ผีมันชอบไหมเขียนเหรอวะเพิ่งรู้
อิทโอเค
จริงแม่งกดจนดับเลย
ไม่ไม่เออเข้ามา
โอ้ยมามามาอันตีอันตีมาอันตี
ปิดแม่ง
ไม่มากูกดละ
ต้นอ่ะคนต้องขอปากเช่าต่อ
ปิด
ตอนตอนอันตี
เข้ามา
แม่งกดบ่อยจนไฟฟอกค้างจนกูต้องปิด
เหี้ย
ถอยมานี่ก่อนครับ
คอมใหม่แล้วเนี่ยมึงดูดิ
ถอยถอยมาถอยมา
ไอ้ยังไม่เข้า
โอ้วะ
เออตามเมื่อกี้ก็ไอ้นี้นี่สปิริต
มาละมาละเดี๋ยวมา